ยอดเลยจริงๆนะครับพี่ก๊อตจักรพันธ์เนี่ยอีกหนึ่งท่านนะครับพี่นิวพี่จิ๋วนะฮะในเดอะสตาร์นะครับผมแม่สมมือพี่นิวพี่จิ๋วด้วยนะครับแล้วก็มีน้องเอิญขวัญนะฮะโอ้โหเดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟังอะไร อะ เอิญขวัญเนาะขออภัยด้วยครับผมขออภัย น้องเอิญขวัญนะฮะเดี๋ยวจะมาร้องเพลงให้พ่อแม่พี่น้องฟังนะครับและขาดไปไม่ได้เลยมีผมด้วยครับผม ดูนะเขินจริงๆนะฮะคนอะไรชมตัวเองนะครับหน้าตาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะแต่ก็รักหัวใจนะครับ โอเคเรามาร้องเพลงกันดีกว่านะครับผมมีอีกหนึ่งบทเพลงนะครับที่อยากจะมามอบให้กับทุกคนที่นี่เป็นเพลงของพี่ชายผมเองเรามาฟังเพลงกันดีกว่าครับ รู้จักกันไหมครับเพลงนี้เธอคือหัวใจของฉันครับผม ขอบคุณที่คิด <laughs> บอกมือหน่อยแล้ว ขอบคุณครับ อยู่คนเดียวมานานกับความเหงาใจ วันเวลาผ่านไปกันนานแสนนาน ในหัวใจ ฉันเองก็ยังต้องการใครสักคน ที่คอยดูแลและห่วงใย จนวันหนึ่งเมื่อเธอได้ผ่านเข้ามา ความอ่อนล้าที่มีก็จางหายไป ก็คงเป็นเธอที่ทำให้ฉันเป็นคนใหม่เธอคือหัวใจ ของฉันตั้งแต่นี้ เธอคือคนที่ฉันตามหา มาแสนนานและเป็นคนที่ฉันใฝ่ฝันในหัวใจ แม้ชีวิตของฉันตอนนี้จะเป็นเช่นไรก็อยากให้รับรู้ไว้ อยากบอกว่า รักเธอ เหลือเกินแม้วันคืนล่วงเลยพ้นเป็นปี แต่คืนนี้ จะบอกเธอนะคนดี อยากให้เธอ เชื่อฉันคนนี้ ฉันรักเธอ ขอเสียงเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเลย ขอบคุณมากเลยครับ Oh no. เรากันได้หรือเปล่าเด็กตัวเล็กมาด้วย ช่วยกันดังๆ เธอคือคนที่ฉันตามหา มาแสนนานและเป็นคนที่ฉันใฝ่ฝันในหัวใจแม้ชีวิตของฉันตอนนี้จะเป็นเช่นไร ก็อยากจะรับรู้ไว้ อยากบอกว่า รักเธอเหลือเกินแม้วันคืนล่วงเลยพ้นเป็นปี แต่คืนนี้ อยากบอกเธอนะคนดี อยากให้เธอ เชื่อฉันคนนี้ อยากบอกว่า รักเธอ เหลือเกิน แม้เวลาล่วงเลยพ้นเป็นปี อยากบอกเธอนะคนดี อยากให้เธอ เชื่อฉันคนนี้ ฉันรักเธอ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือครับผม